อยู่ดีๆ ก็มาบอกว่าฉันไม่บริสุทธิ์ อะไรกันครับเนี่ย สวัสดีค่ะ MDMF.TV ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักอาหารจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ช่วงเนี้ยฝรั่งเศสปารีสกำลังมาเลยนะคะ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มีการจัดโอลิมปิกใช่ไหมความสนใจในประเทศฝรั่งเศสก็จะมีในหลากหลายแง่มุมนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งอาหารที่เป็นอะไรที่คนไทยหลาย ๆ คนอาจจะตกใจได้ แต่ว่าคนฝรั่งเศสเขาชอบกินกันนะ อาหารที่นับได้ว่าแปลกแต่อร่อยสำหรับคนฝรั่งเศสนั่นก็คือหอยทากนั่นเองค่ะ คนฝรั่งเศสเนี่ยเขาบริโภคหอยทากถึง สี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านตัวต่อปี หรือเฉลี่ย หกจุดห้า ตัวต่อคนเลยนะคะ หากอิงตามต้นตำรับนะ หอยทากจะนำมาปรุงแบบบูกอน คือการยัดไส้ด้วยเนย ใส่พาสลีย์ตามด้วยกระเทียม เรียกได้ว่าเมนู escargot กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะปรุงด้วยวิธีการปรุงแบบนี้นะคะ เมนู escargot ก็คือเมนูต่างๆที่ทำมาจากหอยทากนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นสูตรที่แพร่หลายมากที่สุดในฝรั่งเศส เนื้อหอยทากเนี่ยให้คุณค่าทางอาหารสูงมากๆ อุดมไปด้วยโปรตีน แร่ธาตุ วิตามิน แถมยังมีแคลอรี่ต่ำ จึงเข้าใจได้ว่าทำไมคนฝรั่งเศสถึงชื่นชอบมากขนาดนั้น อย่างไรก็ตาม คนฝรั่งเศสจะรับประทานเมนูหอยทากในช่วงเทศกาลเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะช่วงคริสต์มาสไม่ใช่เมนูที่กินกันทุกวันหรอกนะคะ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้หอยทากจะเป็นที่นิยมกันมากๆ แต่อยู่ๆ หอยทากก็ถูกห้ามเสิร์ฟขึ้นมาช่วงหนึ่ง เพราะว่าศาสนาคริสต์ได้เข้ามามีอิทธิพล และมองว่าหอยทากนั้นเป็นสัตว์ที่ไม่บริสุทธิ์ เพราะมันคลานอยู่กับพื้น และไม่เหมาะที่จะถูกนำขึ้นมาจัดเสิร์ฟบนจานอาหาร แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ชาวนาก็ยังคงบริโภคอยู่อย่างเป็นปกติ และจุดเปลี่ยนที่ทำให้เมนูของหอยทากกลับมามีบทบาทอีกครั้งนั่นก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ มีนัดทานข้าวกับอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งแห่งรัสเซีย ณ ร้านอาหารแห่งหนึ่งในบูกอล แต่มาถึงสายจนไม่เหลืออะไรให้กินแล้ว ทางร้านจึงตัดสินใจจับหอยทากในสวนมาปรุงอาหารและเสิร์ฟให้ทั้งสองคนได้รับประทาน เมื่อพระเจ้าซาร์กลับไปถึงรัสเซียก็ได้กล่าวว่าฉันได้กินหอยทากบูกอล มันมหัศจรรย์และอร่อยมากๆเลย ตั้งแต่นั้นมา Escargots de Bourgogne ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง และเป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง MDMF.TV ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ